สำหรับค่ำคืนนี้ผมมันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็คือระฆังดังเพราะคนตีนะครับผมให้โลกรู้ว่าเราปังสำหรับกิจกรรมท่าใหม่แล้วก็ท่าเก่านะครับผมเพียงแค่น้องๆเติมเอ่อสุ่มครบเก้าสิบเก้าเพชรนะผมก็จะได้รับท่าการันตีไปเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าจะให้ชัวร์เหมาตู้นะผมเพียงแค่ห้าร้อยห้าสิบห้าเพชรเท่านั้นเองนะผมสำหรับท่าใหม่แล้วก็ท่าเก่าผมบอกเลยว่าท่านี้เป็นอะไรที่แบบกวนตีนสุดๆนะครับผมเดี๋ยวพี่ลองไปสุ่มกันดูดีกว่านะผมว่ามันจะ เหมาตู้หรือเปล่านะครับผมแต่ส่วนมากมันจะเหมาตู้แต่คือสำหรับพี่วันนี้พี่พกดวงมาเต็มกระเป๋านะผมมาดูกันว่าพี่จะได้เหมาตู้หรือเปล่าฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยผมขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะผมไป let's go โอเคครับผมก็ข่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ exdgamer นะครับโอเคผมสำหรับค่ำคืนนี้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นกิจกรรมระฆังเนาะก็คือท่านี้เลยนะผมนี่บอกเลยว่าท่าคุณ มันมีเสียงด้วยถ้าน้องลองฟังดูดิมันมันมันมีเดี๋ยวนะขอฟังก่อนอีกรอบดิ มันมีเสียงด้วย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ท่าโคตรกวนอะนะครับ คือถ้าเราเติมครบนี่ถ้าเราสุ่มครบเอ่อเก้าสิบเก้าเพชรนะผมก็จะรับนี้ไปเลยห้า ห้าครั้งเนาะมันก็จะรับในส่วนของท่านี้นะผมไปอันนี้ก็เป็นแปดทีการันตีนะผมก็ให้เราออกสองชิ้นนะครับ ชิ้นไหนก็ได้ ชิ้นละกันไปออกตามพี่เลยนะหัวบนหัวล่าง มุมบนมุมล่างครั้งแรกก็สิบเพชรนะผมครั้งแรกสิบเพชรเองคนดู เฮ้ยดีว่าออกเลยนะเมื่อกี้ดีว่าออกเลยนะ ครั้งที่สองก็สิบเพชรนะครับครั้งที่สองสิบเพชรครั้งแรกสิบเพชรครั้งที่สองสิบเพชร แล้วก็เดี๋ยวมาดูครั้งที่สามกันดีกว่านะผมว่ามันครั้งที่สามก็ยี่สิบเพชรนะเดี๋ยวดูครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ก็ยี่สิบเพชรงั้นเดี๋ยวครั้งถัดไปนะครับผมประมาณน่าจะประมาณสามสิบเพชรนะอันนี้คือพี่เดานะ หลังจากคลิปนี้คือเอ้ยหลังจากครั้งนี้คือ สามสิบเพชร สามเก้าอ่ะไม่ใช่สามสิบ ครั้งนี้ก็สามเก้าอีกโอ้แล้วก็เก้าเก้านะ โอ้ยมันมันมันคงไม่หมดตู้หรอก ตอนนี้คือพี่ได้ในส่วนของท่าแล้วนะ ท่าใหม่ไอ้ท่าเก่าดินะครับเป็นท่าแบบ เรียกอ่ะ เดี๋ยวก็ลองไปดูแล้วกันนะผมแล้วก็ครั้งต่อไปเก้าสิบเก้านะผม เฮ้ย ขอเถอะไม่อยากได้ตัวปืนในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเพชร น้องช่วยกดไลค์ยังถ้าน้องกดไลค์แล้วมันจะไม่เกลือนะถ้ายังไม่กดไลค์คือมันจะเกลือเว้ยกดไลค์ละ กดไลค์ยัง ไม่กดไลค์อ่ะเออ กดไลค์มันไปเกลือ พี่ก็เหมาตู้ไปในราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไอ้ห้าร้อยห้าสิบห้าเพชรนะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่แพงนะ ได้อยู่นะผมแล้วก็ครั้งแรกก็ได้ในส่วนตัวแล้วก็ไอ้ คริสตัลนะครับผมเศษคริสตัลแล้วก็ในส่วนของท่านะผม นี่ เป็นท่าแบบเรียกแขกเออมา come on come on ไม่รู้ว่าพี่มีอย่างนะ เดี๋ยวพี่พายดู ในส่วนของท่าท่านี้ก็เท่นะเอาจริงๆมันก็เท่อยู่นะคุณดูนะเอ้ยไม่ใช่นี่ว่ะ ท่าอยู่ไหนวะ เฮ้ยแล้วท่ามาอยู่ซอยเราเลยแต่งตัวแล้วก็นี่ท่าทาง นี่อันนี้คือท่านี้พี่ก็ยังไม่มีนี่หว่าท่านี้นะครับ เย้ตรง แล้วก็ท่านี้นะครับ <laughs> โคตรกลัวดาวจริงแบบ มันแบบตื้อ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  กูกับท่าอะไรดีวะ แล้วกันโอเคมันก็จะประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะผมในส่วนของกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามานะครับผม ใครอยากรู้ใครอยากดูไอ้ปืน skin เอ็ม พี ไฟว์ กระต่ายนะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่ได้นะผมสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ กระต่าย นะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่มีก็ลองไปดูคลิปพี่ได้ หรืออยากรู้ว่าเป็นกันยังไงสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ กระต่ายนะผมก็สามารถพี่ลงก็หน้า ประมาณหกโมง ก่อนหน้านั้นเนาะลองย้อนกลับไปดูได้นะผมคลิป แล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอจบไปเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าชอบนี้ฝากไลค์ก็แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปอีกรอบนึงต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 ึง กวนจัดแล้วจริงๆนะเป็นท่าที่กวนอยู่นะ โอเคครับผมไปแล้วบ๊ายบาย